สวัสดีค่ะทุกคนคิมจีซอนนะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะวันนี้เราจะมาทดสอบความเป็น blink <laughs> ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนนะเนี่ยคือทุกคนก็จะรู้ว่าเฟิร์นอะติ่ง blackpink มากชอบมากคือมีเป็นแบบคอลเลกชันเลยแต่จะมีบางอันที่ยังไม่มีเพราะมันแพง <laughs> เดี๋ยวไว้มีตังค์เมื่อไหร่เดี๋ยวจะไปตำแน่นอนนะคะณจุดนี้ก็ ตอนนี้ก็เตรียมคลิปไว้แล้วซึ่งเป็นคลิปของใครก็ไม่รู้เปิดมาเฉยๆเลยเนี่ยเออเปิดมาเฉยๆของใครไม่รู้ก็ขออนุญาตยืมคลิปนะคะ <laughs> มีอยู่ทั้งหมดสิบคำถามถ้าใครอยากร่วมเล่นก็เล่นไปพร้อมกันนะคะค่ะมันเดี๋ยวดู คำถามแรกกันเลยค่ะ
ถามแรกมีอยู่ว่า เดิมทีเพลงบูมบายะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไร
บุมบายาบุมบายาบุ โอปายาโอปายาใช่ไหมโอปายาปะ
โอปป้ายะนั่นเอง เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ ถ้าใช้ชื่อโอปป้ายะแทนบูมบายะ
เอาไอ เอาจริงๆปะคือตอนแรกอะไม่รู้เลยเว้ยว่าบุมบายามีชื่อเรียกมาก่อนหน้านี้แต่ว่าแต่ว่าทีเนี้ยพอตอนไปสืบประวัติอะสืบประวัติเกี่ยวกับอัลบั้มตั้งแต่แรกๆเลยเออตั้งแต่แบบตั้งแต่เดบิวต์นู่นเลยนู่นอะดันไปรู้มาว่า เพลงไอ้บุมบายาเนี่ยก่อนหน้านี้มันไม่ได้ชื่อว่าบุมบายามันชื่อโอปปายาซึ่งมันเหมือนกับเพลงน่ารักน่ารักของใครสักคนนี่แหละที่เป็นนักร้องเดี่ยวเกาหลีแต่ว่าชื่อเพลงเหมือนกันแต่คนละสไตล์ <laughs> ต่อข้อที่สองกันเลยค่ะ
คำถามที่สอง member คนไหนใน blackpink ที่ชอบพูดคำว่า ไม่มีตังค่ะ
เฮ้ย ไอเนี่ยไอไม่มีตังขาตั้งแต่ Blackpink House อ่ะคนที่เริ่มอ่ะคือพี่ลิซ่าแต่คนที่ชอบพูดเนี่ย พี่จีซูวะที่พูดบ่อยๆตอนนี้พี่
พี่จิซูของเรานั่นเอง ถ้าใครนะคะได้ดูวาไรตี้ของสาวๆ blackpink นะคะ ในเวลาที่ blackpink นั้นมา
ไม่คือที่ไม่ใช่ไม่รู้นะรู้แต่ว่าคือคำถามมันบอกว่าคนที่ชอบพูดเขาไม่ได้ถามว่าคนที่เริ่มพูดเนี่ยเออเพราะว่าถ้าคนที่เริ่มพูดจริงก็พี่ลิซ่าปะคนไทยใช่แต่ทีเนี้ยเราแบบพูดบ่อยๆเอาจริงๆพูดบ่อยๆมันมันมันจริงๆทั้ง member เองทั้งสามคนเขาก็พูดเขาก็พูดนะไม่มีตังค่ะแต่ว่าจำไม่ได้ว่าคนไหนบ่อยที่สุดแต่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นจีซูเพราะว่าได้ยินจากปากเขาน่าจะบ่อยที่สุดแล้วก็ถูกด้วย <laughs> ต่อกันเลยค่ะข้อสาม
คำถามที่สาม blackpink เดบิวต์ที่อเมริกาครั้งแรกผ่านรายการอะไร
เฮ้ยตายแล้วเฮ้ยไม่รู้อ่ะเฮ้ยดูนะ แต่ ตายแล้ว
รายการ Good Morning America นั่นเองด้วยสาวๆ
โอ๊ ย
blackpink
คือ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่รู้จริงๆว่าชื่อรายการนี้คือดูแล้วเว้ยแต่ว่า ไม่รู้จริงๆว่ะโอ๊ยตายแล้วพลาดไปข้อหนึ่งคือดูทุกรายการที่ออกนะไม่ว่าจะไปทัวร์ประเทศไหนก็แล้วแต่ไปประเทศไหนออกรายการอะไรไม่ว่าจะออกรายการต่างประเทศดูหมดเลยแต่ ไม่เคยจำชื่อรายการเลยแม้แต่รายการเดียวเออจริงๆถ้าอันไหนที่จำได้ก็ก็จำอ่ะบางบางที <laughs> ไม่รู้อะชื่อชื่อรายการมันไม่ได้อะไรไงก็เลยไม่ได้จำก็คือดูแต่ดูหมดไงเออต่อค่ะ
คำถามที่สี่ ในเพลง Forever Young ท่อนที่ร้องว่า Blackpink is the revolution member คนไหนที่เป็นคนร้องท่อนนี้
Blackpink is the revolution โรเซ่ปะไม่โรเซ่ก็เจนนี่อะเอ้าหรือเปล่าวะ เฮ้ยจำไม่ได้จริง เจนนี่ปะ
เจนนี่นั่นเอง โดยท่อนนี้นะคะ เป็นท่อนที่แอดมินรู้สึกชอบมาก ก็เลยนำมาตั้งคำถามในวันนี้ค่ะ
เอา เอาเอาจริงๆวะไอตอนที่ท่อนคือถ้าใครดูถ้าใครดูในคลิป Dance Practice Forever Young จะเห็นท่อนที่แบบว่า Blackpink is the revolution ก่อนจะท่อน Blackpink is the revolution อะคือโรเซ่อะหรอคือโรเซ่อะอยู่ตรงกลางก่อนเว้ยพอโรเซ่อยู่ตรงกลางปุ๊บมันจะย้าย position ไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งซึ่งเราตรงๆปะยอมรับว่าไอเสียงที่พูดว่า Blackpink is the revolution อะมันเหมือนมันมันเป็นเสียงที่มันมันเหมือนเสียงซ้อนอะเลยเลยแยกไม่ออกว่าเป็นใครเออก็ก็ไม่เคยหาด้วยแต่คิดว่าจะเป็นเจนนี่เพราะเจนนี่ขึ้นขึ้นโด่งตรงกลางมาตรงท่อนนี้เออแล้วก็ถูกเว้ย <laughs> ต่อต่อ
คำถามที่ห้า ดันกมน้องหมาของจีซูไม่ค่อย enjoy เวลาอยู่กับ member คนไหนใน blackpink และเพราะอะไร
ลิซ่าใช่วะเออน่าจะลิซ่าแหละเพราะลิซ่าชอบแกล้งดันกลมเห็นบ่อยๆไม่รู้ว่าใช่ไหมนะแต่เห็นบ่อยมากพี่ลิซ่าชอบแกล้งดันกลม
ลิซ่านั่นเอง เพราะลิซ่าชอบแกล้งดันกม
จริงดูดูหลายคลิปแล้วไม่ว่าจะเป็นคลิปเออไม่ว่าจะเป็นคลิปเรียลลิตี้ตั้งแต่ V Live อย่างเงี้ยเออในแอปแอป V อ่ะเออเห็นบ่อยมากเลยต่อเลยค่ะทุกคนมา
คำถามที่หก เครื่องดนตรีที่โรเซ่ชอบมากที่สุดคืออะไร
กีตาร์ปะต้องกีตาร์สินางเล่นอยู่บ่อยๆเออเล่นเก่งซะด้วยคิดรถกีตาร์เออกีตาร์
กีตาร์นั่นเองโดยถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ
ข้อนี้น่าจะง่ายที่สุดในบรรดา
เป็นแฟนคลับตัวจริงของโร
คำถามทั้งหมด ถ้าใครได้ย้อนไปถ้าใครได้ไปดูคลิปที่โรเซ่เล่นกีตาร์บ่อยๆทุกคนจะหลงรักนางนี่เรื่องจริงล้านเปอร์เซ็นต์รับประกันเลยนะ คือนางแบบมีเสน่ห์โคตรๆตอนเล่นกีตาร์ เสียงนางก็ชวนหลงไหล พอพอ
คำถามที่เจ็ด ในหอพักเก่าสมัยเป็น trainee member ของ blackpink คนไหนที่คอยปกป้อง member คนอื่นจากแมลงสาบ
ลิซ่า ต้องลิซ่าสิ ลิซ่าพี่ลิซ่าสิ พี่ลิซ่า
ลิซ่านั่นเอง โดยลิซ่านะ
เอาจริงๆ คือพี่ลิซ่านางเป็นคนที่ไม่ได้ว่ากลัวพวกแมลงหรอกนะ คือนางแค่ไม่ชอบ นางไม่ได้ว่ากลัวจนจะต้องกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดเหมือนคนอื่นเนี้ย เออ นางนางแค่ไม่ชอบเท่านั้นเองเว้ย แต่ว่าไม่เคยเห็นกรี๊ดกราดสักที
คำถามที่แปด เพลงมาจิมักชรอมปรากฏตัวในหนังฮอลลีวูดเรื่องอะไร
เฮ้ย มีด้วยเหรอวะ ไม่รู้อ่ะ ข้อนี้ไม่รู้
Justice League นั่นเอง และถึงแม้ว่าเพลงมาจิมักชอรอมจะปราก
Justice League เฮ้ย ไม่รู้จริงๆว่ะว่ามันไปโผล่ในหนังฮอลลีวูด เดี๋ยวต้องกลับไปดู <laughs> เดี๋ยวต้องกลับไปดู เฮ้ย พลาดไม่ได้จริงๆ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับพิง เราต้องไปตับ โอเคค่ะ ต่อ
คำถามที่ เก้า สัตว์เลี้ยงของเจนนี่และโรเซ่คือสัตว์ชนิดไหนและมีชื่อว่าอะไรบ้าง
เจนนี่เลี้ยงหมาอยู่สองตัว ตัวหนึ่งชื่อไคแก่มาก อีกตัวหนึ่งคุมะน่าจะอายุมันสองขวบ ส่วนโรเซ่เลี้ยงปลาชื่อจูวังกับโนรัง
สัตว์เลี้ยงของเจนนี่และโรเซ่ก็คือน้องหมาและปลาทองนั่นเอง โดยเจนนี่นั้นมีน้องหมาสองตัวชื่อคุมะและไค ส่วนโรเซ่มีปลาทองสองตัวที่มีชื่อว่าจูฮวังและโนลัง
เทปลา
มาที่คำถามข้อที่ สิบ กันเลยดีกว่าค่ะ จีซูนั้นมีพี่น้องแท้ๆรวมทั้งหมดกี่คน
พี่น้องในไทยรวมจีซูด้วยสามคน พี่จีซูเป็นน้องเล็กของบ้าน แล้วก็มีหลานด้วยกันถึงสามคน
สามคนนั่นเอง โดยจีซูนั้นเป็นน้องคนเล็ก มีพี่ชายหนึ่งคน พี่สาวหนึ่งคน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำถามที่แอดนำมาถามในวันนี้
โอเค จบกันไปแล้วนะคะ กับคำถามสิบคำถาม เป็นไงกันบ้าง ใครตอบข้อไหนไม่ได้บ้างยอมรับกันมาเลย นี่ตอบไม่ได้อยู่สองข้อ อะไรนะที่ว่าไปเดบิวต์ที่ในรายการในรายการที่อเมริกา รายการอะไรเนี่ยไม่รู้ กลับไปที่ว่ามาจิมะชอรอม เอ เอ็ม วี เนี่ยไปโผล่ในหนังฮอลลีวูดเนี่ยนี่ก็ไม่รู้ ก็คือโดยส่วนตัวเป็นคนที่ดูหนังฮอลลีวูดก็จริงแต่ไม่ได้ว่าดูขนาดนั้นนะเออ ก็เลยไม่รู้ว่าไปโผล่เออจริงๆ เดี๋ยวต้องไปดู มันต้องไปดู เอ <laughs> อ เดี๋ยวจะไปดูจริง พอค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคลิปนี้ก็ฝากขอ <laughs> ขอพูดอะไรนิดนึงนะคะ กับ วาย จี Entertainment ขอนิดนึงนะคะ ก็ถ้าเห็นคลิปนี้ กรุณานะคะ ปล่อย comeback เถอะค่ะ รอมาเนี่ย <laughs> ปีนึงแล้ว ปีนึงแล้วไม่ปล่อย comeback สักที เงียบเหงาเหงาหงอยมากตอนนี้แบบ เมื่อไหร่จะ come เมื่อไหร่จะ come กราบก็แล้ว บนบานก็แล้ว ไม่มีวี่แววเลย แล้ว วาย จี นะ ขอนิดนึงเถอะ บอกว่าจะ come ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ จนถึงตอนนี้เดือนมีนา จะเข้าเมษาแล้วเนี่ย ไม่เห็นวี่แววแม้แต่นิดเดียวไม่เห็นเลยตอนนี้ <laughs> ปล่อยมาเหอะขอร้อง โซโล่เดี่ยวก็ได้ เออ ปล่อยมาหน่อย เออ เข้าใจอยู่ว่าเขาอมตะมากเลย ผ่านไปปีหนึ่งเขายังดังเปรี้ยงปังเปรี้ยงปัง เข้าใจเว้ย แต่แบบนะ กรุณา ขอร้องได้โปรด ชาว blink ใจจะขาดแล้ว เข้าไปดูย้อนดูคลิปก่อนย้อนดูอยู่นั่นแหละ ย้อนดูจนแบบจะจำบทพูดซึมเข้าไปในสมองแล้วเนี่ย เออ ขอร้องนะคะ ว าย จี Entertainment ปล่อยคลิปเธอค่ะได้โปรดนะคะ สงสารชาว blink ตาดำๆทุกคนนะคะ ค่ะก็จบไปนะคะคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามเพื่อให้ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ เพราะว่าอัดคลิป ดึกเลยค่ะ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนแล้ว <laughs> ค่ะก็เพิ่งคิดคอนเทนต์เมื่อกี้ก็มาอัดเนอะโอเคค่ะค่ะลากันไปเลยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ